สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตโปรแกรม นะครับ เป็นโปรแกรมจากการบ้าน แลบ2ตอนที่ 2 นะครับ จากหน้า 82 แปลงกระบวนการทำ factorial จาก while loop เป็น for loop นะครับ หน้า 82 เป็นแบบนี้นะครับ 82 นะครับ จาก while นะครับ เปลี่ยนเป็น for โดยผมเปลี่ยนเป็นแบบนี้ครับ จะเห็นว่า ตัวแปรนะครับ ผมเพิ่ม i ขึ้นมานะครับ เอาไว้ เช็คสำหรับ for แล้วก็ การทำงานก็ยังเหมือนกับ while เหมือนเดิมนะครับ จะเปลี่ยนให้ for จะเห็นว่า i เท่ากับ 1 นะครับ โดยที่ เมื่อ i น้อยกว่า n นะครับ ก็จะทำ แล้วก็ ตัว runner ก็จะเป็น i บวกบวกนะครับ เดี๋ยวผมจะรัน step ให้ดูนะครับ นี่ครับ ผมก็ใส่ 5 ถ้าใส่ 5 จะเห็นว่าตัวแปรต่างๆ ก็เริ่มเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ทำเหมือน เนี่ยครับ ก็จะคูณไปเรื่อยๆ เมื่อเสร็จนะครับ 5 fact เนี่ยครับ ก็จะได้เท่ากับ 120 ครับ จบการสาธิตแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ